เคยมาแล้ว
CHIMON มาครั้งแรกค่ะในที่สุดเราก็พา CHIMON มา
อ๋อ
Friends Screening ได้แล้ว
ครั้งแรกเหรอ
สวัสดีครับผม
เหมือนเคยจะมีมาแล้วก็ติดคิดติดอะไรสักอย่างตอนนั้น
เรา รอคอยกันมานานใช่กับ
ใช่ไหม
CHIMON ค่ะก็เลยมารอบเดียวกันกับ
อ่าโอเค
the gang ที่คุณสนิทกับเขาไหม3
ครับ
คนเนี้ย
เอออยากรู้จัง
ไม่ผมตอบไม่เดี๋ยว
เดี๋ยว พอถามว่าสนิทกับพวกเราไหม
เออ
น้องมองหน้าผมก่อนหมายความว่าไง
ไม่ มึงตอบดีๆเหลือกันอยู่แค่นี้ละ
ใช่มันเหลือกันแค่นี้ละ
มึงตอบดีๆเหลือกันอยู่แค่นี้ละ สนิทมากครับ
โอ้ย
ไม่จริงใจสุดๆ
มาก
ทั้งเสียงดังและทำตาโต
ครับ สมแล้วที่เป็น CHIMON
ใช่สนิทมาก
เรียกได้ว่าเติบโตมาด้วยกัน
ครับ
ครับ
ครับผมเป็นรุ่นแรกๆครับ
รุ่นแรกๆใช่ป่ะใช่ครับ
แต่พอมารวมกันวันนี้ก็เหมือนเป็น The New Avenger
เป็น New Avenger
เลยนะ
ใช่ ขอเป็นเยเลน่าแล้วกันนะ
ทำไมมันแยกตัวกันอ่ะ
อยากเป็น The Sentry อ่ะ
อ้าวทำไมคุณอยากเป็นตัวนั้นเนาะ
แต่เมื่อสักครู่นี้ตอนท้ายๆเรื่องมีดราม่านนนท์ร้องไห้เลยนะฮะ
เหรอ
ฮะ
น้ำตาไหลเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่
ช่วงไหนช่วงไหนช่วงไหน
แต่ไม่ได้ซึ้งนะฮะ
ใช่ป๊อปคอร์นหมด
ทำไมฮะ
ยุคอ๋อป๊อปคอร์นหมด
ว้า
โอเค
เอาจะเอาอะไรพี่จะเอาอะไรจากผม
โอเคโอเคโอเค
เราก็ไม่นัดกันก่อนนะเอามาไหน
เออไม่ ทันเลย
เขาอุตส่าห์ชงไปแล้ว
รีบไปหน่อย
NANON พูดไปก่อน
เออ
โยนมั่วโยนตัวไปหมด
เลย
โอเคครับผม
แต่ว่าอันนี้ที่ชวนมาเพราะรู้ว่าแก๊งนี้ก็น่าจะชอบดู
อืมอืมอืม
ชอบมากครับ
สนุกมาก
มาเวลอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็คือวันนี้เขาเปลี่ยนชื่อหนังแล้วนะคุณรู้เปล่าว่า Thunderbolt ที่มีดอกจันวันนี้ก็คือถูกเปิดเผยไปแล้วว่าเป็น
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
The New Avengers
อ่า
นี่
ถ้าในเรื่องคือเติมตัว C ด้วย
ใช่ Avengers
Avengers
แต่มุกเนี้ยขำกันนะ
ก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นเนาะ ก็ไม่คิดว่ามาเวลจะเอาอย่างนี้เลยเหมือนกัน
ขำนะ
เออ
ดู Thunderbolt เป็นยังไงบ้างฮะรับใครก่อนดีNANONก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
มีเวลาให้ชั่วโมงหนึ่ง
อ่ะ
มานั่งกัน
อ่ะนะ
อ่ะมา
ก็รู้สึกว่าคือเรียกว่าเราก็ ติดตามมาเวลมาค่อนข้างนานอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าหลังๆอ่ะถ้าเราพูดกันตามตรงเราแบบเปิดใจเลยมันเริ่มออกทะเลไปนิดนึง
อืม อืม
แบบมนต์เสน่ห์ของ MCU ที่เราแบบอินในเมื่อสมัยก่อนๆอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งก็ โอ้ ประมาณผมว่าขั้นต่ำ8อ่ะ
นานอยู่
อ่าฮะ
มันผมว่ามันเริ่มหายไปอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพอเราได้รู้เรื่องนี้เราได้เห็นเคมีของทีมใหม่
อืม อืม
เรื่องราวที่มันใหม่มากๆอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเราค่อนข้าง
อืม
มันสามารถทำให้เราแบบ nostalgia บางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ยกับหลายๆอย่างที่หนัง
อืม
tribute ให้ Avenger 1หรือว่าอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งครั้งแรกที่รู้ว่าตัวร้ายจะเป็น Sentry ก็
อืม
เราอ่าน comic มาก่อนเราก็ค่อนข้างรู้สึกว่าอุ๊ยน่าสนใจ
ว้าว
น่าสนใจฮะ
ว้าวว้าวว้าวเลยพอเป็น Sentry ว้าวเลย
อืม
อ่าฮะโอเคอ่ะ จบครับจบไหมจบยัง
จบจบฮะจบจ้ะจบจบฮะ
ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ KRIST ครับ
จริงๆคือถ้าใน Avenger ทั้งหมดของ Marvel อะไรเงี้ยผมชอบทอมาก
อ่า
ยิ่งเป็นภาคล่าสุดคือมันตลกมากอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่ารอบเนี้ยมันสอดแทรกความ comedy เข้าไปคล้ายๆเลยอ่ะ
เออมุกสไตล์เดียวกัน
พอดู พอดูแล้วมันแบบมันสไตล์เดียวกันเลยอะไรเงี้ยครับมันเป็นมุกที่แบบ ไม่ได้มีอะไรมากแต่มันตลกอ่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเออชอบมนต์เสน่ห์แบบนี้มากๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันว้าวกับตัวฮีโร่ด้วยเพราะว่าถ้าจะเอาเป็นรุ่นเก่าจริงเหลือบักกี้คนเดียวละ
ครับ ใช่
ส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าใครติดตามในซีรีส์ก็อาจจะได้เจอพวกเขาบ้างอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกโอเคนี่มันเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของพวกเขาแล้วล่ะ
อืม
New Avenger อะไรเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่าเขาน่าจะปูเพื่ออะไรบางอย่าง
เออให้
น่าจะต้องมีอะไรให้ดูต่อแน่ๆเลย
ในความตื่นเต้นที่เราจะดูเรื่องต่อไป
แน่นอนเลยใช่ครับ
ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
อ่า
บอกเลยว่าระหว่างที่ทีมนู้นกำลังแบ่งแล้ว
แบ่งทีมเรียบร้อยแล้วนะ
แบ่งแล้วเหรอ
คิดฉันมาเนิร์ดเนาะพี่มินเนาะเนิร์ดเนาะ CHIMON ใช่ใช่ใช่
เหรอ
nerd nerd nerd
เออ
ไม่แล้วตอน end credit 2ที่มีเลข4มา
เออ
คือเขาจะเล่น4 ต่อ 4 Family Game หมดเหรอฮะหรือว่า
พี่ก็ว่างั้นแหละ
ไม่ใช่ใช่พี่
เออ
ไปเรียกพี่เกลือมาไป
มันคืออะไรอ่ะ
มันก็เป็นหนังต่อไปที่มันกำลังจะเข้าไง
เหรอ อ๋อ
โฟคิง
ใช่
โฟคิง
ภาคสี่
ฮะอ๋อ
อ๋อพี่เป้อารักษ์เล่นเรื่องนี้ด้วยเหรอฮะ
ภาคสี่
ไม่ใช่พี่เป้คนเดียวนะนี่แบ่งยามากับ4EVE
ฮะ
นะรู้ยัง
อ๋อ 4EVE
นี่คือแบ่งคนละครึ่งเลย
อ๋อพูดไปก็ไลฟ์บอยเลยดิภาคห้า
ใช่ครึ่งไปคือ4King อีกครึ่งนึงคือ4EVE
โอ
เออ้
เอออ่ะให้คนมีสาระเขาพูดเถอะ
อ่า
ขอเอาคำว่าเนิร์ดเมื่อกี้คืนมาได้ไหม
สาระหายไปหมดภายในพริบตา
อ่ะไปฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้างใครก่อนดีใครก่อนดี
อ่ะ ผมจะตั้งใจฟังพวกคุณทั้งคู่แหละครับ
ไม่ก็แบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วไงฝั่งนี้เป็นฝั่งเนิร์ดพวกผมสองคนเนี่ยเป็นคนที่
คือฝั่งอะไร
ดู หนังของมาเวลบ้าง
อ่า
แต่ว่าก็ไม่ได้ติดตามทุกอย่างขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้อ่าน
อืม
comic ด้วย เพราะงั้นผมก็อินไปกับเรื่องพอสมควรอยู่ แต่ว่าชอบตอนที่บักกี้โผล่มา มันตื้นตันดี
เอออยู่มานานแล้วนะ ไม่ใช่หมายถึงว่า อุ๊ยอะไรอ่ะหมายถึงว่าบักกี้คือเราดูมาตั้งแต่แรกๆแล้วมันเป็นตัวละครที่อยู่นานที่สุด
ก็พูดให้ครบหน่อยได้ไหมล่ะ
แล้วประเด็นคือมันก็อยู่มาพร้อมกันปะวะเออใช่ไหม
อะไรวะโอเคต่อเลย
เอ๊ะ ไม่ใช่ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เราเห็นมาค่อนข้างนาน
ครับ
แล้วพอเห็นออกมาเป็นตัวละครหนึ่งในตัวละครหลักเรารู้สึกว่าเออมันก็แอบแบบคิดถึงเหมือนกันนะอย่างเงี้ยครับ
กลับมาเจอทั้งทีมก็ดีใจอะเนาะ
ใช่มันก็แบบ
โทษนะอันนี้
อันนี้
แป๊บนึง
ถึงอะไรอ่ะ
เดี๋ยว แป๊บนึงเคลียร์ตรงนี้นะ
ครับ
ไม่ได้จะโปรโมทซีรีส์ใช่ไหม อ่ะผมถามแค่นี้เลย
เดี๋ยวเรามีช่วงให้แบบโปรโมทซีรีส์
ออฟ tie-in เนียนๆเหรอเมื่อกี้ tie-in เนียนๆนะฮะ
ไม่ได้จะโปรโมทซีรีส์ชื่อเรื่องอะไรนะมันไม่เหมือนจะชื่ออะไรนะพี่นะ
เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยฮะ
ว้าวครับ
อ่ะเรากลับมาที่เรื่องก่อนโอเค
ผมอยากส่งไปอยู่ฝ่ายขายจังเลยอะ
ต่อครับต่อ
ไม่ของผมก็ประมาณนี้ก็คือแบบ
ครับ
ครับ
ยังตื้นตันใจแล้วก็ยังเจอตัวละครบางตัวที่เราคุ้นเคยแล้วมันรู้สึกดีครับผม
อ่า
CHIMON นะลูก
อ่ะ CHIMON ครับ
เราแล้ว
ครับผมก็
เหลืออะไรให้เราพูดบ้าง
พี่ๆก็พูดไปหมดแล้วครับก็ตามนั้นครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั้นไป
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อสั้นไป
เอางี้รอบหน้าขอยืนตรงนี้บ้างแล้วเริ่มจากฝั่งนู้นดีอ่ะ
เออมันง่ายเหรอ
ไม่ง่ายเอา
ไม่ CHIMON ก็มีตัวละครที่ชอบ
ใช่ครับผมอย่างเช่น แคปตันครับ
อ๋อ
แคปชั่น
แคปตัน
คุณชอบจอห์นวอลเกอร์ที่เป็นกัปตันอเมริกาแวบเดียว
ครับ แคปอย่ากัปตันอเมริกาไม่ได้ต้องแคปตันอเมริกาไม่งั้นจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ
อ่า
คือชอบ
เราเป็น เราเป็นอเวนเจอร์สไง
อ๋อโอเค
อ่า
เวนเจอร์
อ่ะโอเค
อ่าอ่าอ่าประมาณใส่นี้อ่ะ
ประมาณนี้ถือว่าได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของหนังเต็มที่
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าใครชอบ Thunderbolt นะคะฝากหน่อยค่ะคือ #ThunderboltTH นะคะเชียร์หนังเรื่องนี้เพราะว่าก็ถือว่าจริงๆเป็นหนังที่ลึกนะ
อืม
ครับ
เป็นมาเวลที่มีแบบว่าความโตแล้วก็มีเขาใช้ศัพท์ว่าเป็นมาเวลที่มีหัวใจ
อืม
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยทั้งครอบครัว
ผมรู้สึกว่าเขาแอบ ใส่ความเป็นเกี่ยวกับ จิตวิทยาลงมา
ใช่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 
ใช่เยอะเลย
เยอะ
ใช่
แหละเยอะเลยแหละแล้วก็วันนี้ที่ปล่อยออกมาว่าเป็น
เลย
The New Avengers ก็มา
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริง พี่มินไม่มีเครดิตในสายตา
ไม่ใช่ ผมหมายถึงว่า
โอเค
เออ
ทาง ทางตอนทางมาเวลนี่คือเขา
ประกาศจริงเปลี่ยนสื่อหมด
ประกาศเปลี่ยนชื่อ
ไม่คือมันเหมือนกับว่าเนี่ยในชื่อเรื่อง
เปลี่ยนสื่อหมดเลยลูก
Thunderbolts ใช่ป่ะ
เขามีดอกจัน
อ่า
มันมีดอกจันไว้อยู่คือจริงๆ
ไว้อยู่แล้ว
เออ
แล้วอ่ะเขาจะชื่อ The New Avenger ตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาแค่ติดไว้ก่อน
อ่า ใช่
เออ
ก็คือมาเปลี่ยนทีหลัง
ค่ะ
ใช
ใช่
อ๋อมันเป็น
่
ใช่ค่ะแล้ว
อ๋อ มันเป็นทริคของเขา
ใช
ใช่ใช่ใช่
่ NANON ก็พูดจริงนะ จริง
โอเค
อาจจะฟังดูสำเนียงพูดแล้วไม่ได้น่าเชื่อถือขนาดนั้น
แต่เขาพูดจริง
แต่ว่าน้องพูดจริง
พี่มีนครับ รอบหน้าผมไม่มากับเขาแล้วเนี่ยผมแค่นี้เลย
อ่ะแต่ว่า
ถ้าไม่มาด้วยกันไม่รู้จะมากับใครแล้วนะ
อ๋อไม่มีใครครบแล้วเหรอ
แรง
หยอกหยอก
อ่ะแต่ว่า tagline เขาคือทุกคนมีโอกาสครั้งที่สองเหมือนตัวละครของแบบ
อ่าฮะ
ครับ
ใน The Gang นี้ด้วยนะคะอ่ะก็ฝากด้วยนะคะ
ครับ
Thunderbolt TH นะคะใครชอบฝากด้วยค่ะและแน่นอน
โอเค